ครูไกด์ให้นิดนึงนะครับในข้อ 1.8 เนาะปัญหาของพวกเราคือพอเจอเศษส่วนแล้วปุ๊บอาจจะตกใจนิดนึงนะครับหลักการก็คือเหมือนเดิมลูกเวลาที่เราเจอเศษส่วนซ้อนกันแบบนี้นะครับ ภาษาในคณิตศาสตร์เราน่าจะเรียกว่าเศษซ้อนนะครับพอเป็นเศษซ้อนแบบนี้ปุ๊บนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือจัดการบวกลบเศษส่วนให้เบ็ดเสร็จก่อนสักก้อนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นครูก็เลยไปจัดการกับก้อนข้างบนก่อนลูกไอ้ก้อนเนี้ย ไปจัดการกับไอ้ก้อนนี้ก่อนนะครับพอไปจัดการกับก้อนนี้ปุ๊บนะครับทำตัวส่วนให้เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นพอตัวส่วนให้เท่ากันไม่รู้เลยว่าหน้าตาของตัวส่วนเป็นอะไรนะครับมันหาคอรนอไม่ได้นะครับจับคูณเลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวส่วนก็เลยกลายเป็นรูปนี้ครับ แล้วที่เหลือก็คูณในแนวทะแยงก็จะได้ก้อนนี้ออกมานะครับแล้วมันก็จะกลายเป็นเศษซ้อนในรูปการคูณเนาะจากนั้นนะครับมันหารด้วยตัว x ตัวนี้ครับ มันก็คือ x ตัวนี้ครับครูก็แค่เปลี่ยนหารเป็นคูณพร้อมกับกลับเศษเป็นส่วนนะครับจากนั้นเราก็จะได้รูปที่เราคุ้นเคยแล้วครับในบรรทัดที่2เนาะก็คือบรรทัดนี้นะครับ พอเราเจอบรรทัดนี้ปุ๊บนะครับเราก็แค่คูณด้วย conjugate ของมันถูกไหมครับ3ลบ square root ของ9บวก x นะครับก็จะกลายเป็น3บวก square root ของ9บวก x แค่นั้นเองนะครับเราก็จะใช้วิธีปกติได้แล้วนะครับก็จะจัดการกับมันได้แล้วเช่นเดียวกันกับข้อ 1.9 ลูก ข้อ 1.9 ก็เหมือนกันเลยนะครับแค่มันเป็นเศษซ้อนจัดการกับตัวเศษกับตัวส่วนที่มันบวกลบกันอยู่ก่อนนะครับเป็นอันดับแรกนะครับพอจัดการมันเสร็จแล้วนะครับเราค่อย ใช้เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะครับสุดท้ายแล้วพจน์ที่ได้มันก็จะตัดกันไปบางส่วนทำให้มันเหลือเพียงหน้าตาน่ารักน่าชังเพียงเท่านี้ครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้คำตอบของข้อ 1.8 แล้วก็ 1.9 นะครับใครที่ทำไม่เสร็จต้องเรียนจดคำตอบไว้ก่อนเนาะแล้วลองเอาไปทำดูนะครับถ้าไม่ได้ยังไงก็เดี๋ยวทักมาบอกครูอีกรอบก็ได้นะครับเดี๋ยวจะช่วยสอนให้แบบละเอียดอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ ส่วนใครที่ทำ2ข้อนี้ได้เสร็จแล้วนะครับแบบฝึกหัดที่เหลือนักเรียนลองไปทำดูนะครับลองไปขีดเขียนดูนะครับเป็นการซ้อมเนาะว่าเอ้ยแท้ที่จริงแล้วเราเข้าใจมันจริงหรือเปล่านะครับถ้าไม่เข้าใจเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยข้อไหนที่เราทำไม่ได้นะครับเราก็จะได้เอามาคุยกันนะครับ โอเคมีคำถามอะไร
ครูบอมค่ะ
ครับผม
ตรงข้อ 1.8 คือตัวส่วนคือแล้วตรงวงเล็บด้านหลังที่เป็น3บวก รูท9บวก x ไปไหนอะคะ
อ๋อโอเคครับขอบคุณครับ ครูผิดเองนะครับตัวนี้มันหายไปใช่ไหมครับเป็น3บวก square root ของ9บวก x แบบนี้ใช่ไหมครับเน่
ใช่ค่ะ
โอเคครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นคำตอบจะไม่ใช่1/9ครับ แต่จะเป็นถ้าแทน0เข้าไปอันนี้ก็จะกลายเป็น3 3บวก3ได้6 6บวกกับ6คูณ 6คูณ9เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบลบ1ส่วน54ใช่ไหมครับ ได้คำตอบตรงกันยัง ใช่ไหม
ตรงค่ะ
ตรงแล้วนะลูกเนาะ9นี่คือ3 3 3 9 9 6เป็น54โอเคครับขอบคุณครับแน่ๆผู้ลืมไปเองนะครับ ก้อนข้างหลังล่ะ ข้างหลังไม่มีการคูณเนาะเพราะฉะนั้นได้คำตอบแล้วนะครับ ฝากไปทำต่อดูนะครับลองไปทำต่อดู โอเค ถ้าไม่มีคำถามแล้วครูขอข้ามไปที่คาบเรียนถัดไปนะครับวันนี้เรามี2คาบเนาะสรุปครับอันนี้ครูเหมือนจะสรุปให้เราในชีตแล้วแต่ครูไม่แน่ใจว่าครูเอามาต่อตรงนี้หรือเปล่านะครับลองไปดูเนาะว่าไอ้ตัวตุ๊กตุนตุ๊กตาตัวนี้ครับมันอยู่หน้าที่เท่าไหร่เปิดให้ดูหน่อยครับว่าอยู่หน้าที่เท่าไหร่ครับ
หน้าที่18ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับหน้าที่18นะครับอันนี้เป็นบทสรุปของการหาลิมิตโดยใช้เทคนิคพิเศษนะครับ ก็คือลองแทนค่าดูครับถ้าแทน x เท่ากับ a แล้วได้ตัวเลขส่วนตัวเลขให้ตอบตัวเลขส่วนตัวเลขได้เลยนะครับสมมติว่าแทนข้างบนได้5ข้างล่างได้9ก็คือตอบเศษ5ส่วน9ได้เลยแต่ถ้าแทนข้างบนได้0ข้างล่างเป็นตัวเลขครับตอบ0ทันทีครับ0หารด้วยตัวเลขถูกไหมครับ0ห้ามเป็นตัวหารแค่นั้นเองนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่แทน x เท่ากับ a แล้วได้ตัวส่วนเป็น0และข้างบนเป็นตัวเลขนะครับเราจะตอบไม่นิยามหรือหาค่าไม่ได้นะครับ แต่ถ้านะครับ แทน x เท่ากับ a แล้วได้เป็น0ส่วน0ครับขอย้ำว่าเราจะต้องทำต่อครับ ซึ่งการทำต่อในที่นี้นะครับก็จะทำได้3วิธีครับวิธีแรกก็คือแยกตัวประกอบแล้วตัดครับ ถ้าโจทย์ติดกลนครับเราก็จะคูณด้วยสังยุคของมันทั้งเศษและส่วนนะครับแล้วก็วิธี 4.3 ครับเป็นวิธีสุดท้ายที่เราจะเจอในเรื่องของอนุพันธ์ก็คือใช้กฎของโลปิตาลครับ โลปิตาลจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เราจะสามารถหาลิมิตของฟังก์ชันที่อยู่ในรูปของ indeterminate form ได้นะครับเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับว่าอีสูตร L Hospital เนี่ยครับมันคืออะไรกันแน่นะครับเดี๋ยวไปเจอในตอนที่เราเรียนเรื่องอนุพันธ์ของฟังก์ชันนะครับเนี่ยทีนี้เรามาดูครับ ปัญหาส่วนใหญ่ครับในการหาลิมิตครับ มันมักจะไม่ถามเราโดดๆแบบข้อเมื่อกี้หรือถ้าจะถามโดดๆก็จะเป็นฟังก์ชันที่แบบดูหน้าตาไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่แบบที่เราเจอแบบเมื่อกี้ครับเศษซ้อน นี่คือโจทย์ที่เราจะเจอบ่อยๆเนาะทีนี้ถามว่าอ้าวครูแล้วถ้าฟังก์ชันเป็นแบบนี้ล่ะ ฟังก์ชันของเราเป็นฟังก์ชันที่ถูกแยกออกเป็น2ส่วนครับ ฟังก์ชันที่นิยามออกเป็น2โซนครับโดเมนถูกแบ่งออกเป็น2ส่วนครับสังเกตนะ พอเราพูดถึงโดเมนเราจะไปสังเกตที่ค่า x ถูกไหมครับโดเมนของฟังก์ชันนี้ถูกแยกเป็น2ที่ครับ โดเมนอันแรกครับก็คือ มากกว่าหรือเท่ากับ2ถูกไหมครับมันก็คือจำนวนจริงตั้งแต่2จนถึงตีครับ ส่วนที่2ครับ x น้อยกว่า2ครับ นั่นหมายความว่าโดเมนในส่วนนี้ของเราครับมันก็คือ ลบตี้จนถึง2ถูกไหมครับพอเอา2อันเนี่ยครับมา union กันครับ เอา2อันนี้มา union กันก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นเซตของจำนวนจริงถูกไหมครับแสดงว่าถึงแม้ว่าโดเมนมันจะถูกแยกออกเป็น2ส่วนเป็นฟังก์ชัน2ฟังก์ชันแต่นะครับพอเอาโดเมนมันมา merge รวมกันนะครับมันก็จะได้เป็น โดเมนที่เต็มเซตของจำนวนจริงเพียงแต่การนิยามของฟังก์ชัน2ฟังก์ชันนี้นะครับอาจจะถูกแยกออกที่ตัวใดตัวหนึ่งนะครับและด้วยความอุตริของคนออกข้อสอบครับเวลาฟังก์ชันที่ถูกแยกออกเป็น2ส่วนก็มักจะถามหาลิมิตของฟังก์ชันที่รอยแยกครับหรือรอยต่อของฟังก์ชันซึ่งในที่นี้ครับรอยต่อของฟังก์ชันก็คือถูกแยกที่2ครับมันก็จะถามหาลิมิตที่ x ลู่เข้าสู่2ครับ นั่นหมายความว่านะครับลิมิตของฟังก์ชันนี้จะต้องหาโดยการ ดูว่าลิมิตซ้ายมันได้เท่าไหร่ลิมิตขวามันได้เท่าไหร่นะครับแล้วค่อยเอามาเช็คว่าลิมิตซ้ายกับขวานั้นมันเป็นค่าเดียวกันไหมนะครับหลักการของมันก็เหมือนเดิมครับ นึกถึงรูปกราฟไว้แกน y แกน x นะครับ ซ้ายเป็นยังไงฉันไม่สนครับซ้ายจะเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าขวาเป็นแบบนี้ครับ นี่คือลิมิตหาค่าไม่ได้ถูกไหมครับเพราะลิมิตซ้ายกับขวามันไม่ชนกันนะครับ ที่ x เท่ากับ a แต่ถ้าครูเลื่อนตัวนี้ลงมาครับ ครูเลื่อนตัวนี้ลงมาอ้าวซ้ายกับขวามันดันมาชนกันแบบนี้นะครับแสดงว่าลิมิตที่รอยต่อไม่ได้มีปัญหาเลยครับสามารถที่จะมาเชื่อมรวมกันได้และก็หาลิมิตได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นหลักการของเราก็คือหาลิมิตซ้ายให้ได้หาลิมิตขวาให้ได้แล้วดูว่าลิมิตซ้ายกับลิมิตขวาค่ามันเท่ากันไหมถ้าลิมิตซ้ายกับขวาเท่าค่าเท่ากันนะครับตอบได้เลยว่าลิมิตณจุดนี้หาค่าได้โดยที่ไม่ต้องสนใจเลยครับว่าฟังก์ชันที่ x เท่ากับ2หน้าตามันจะเป็นยังไงแต่สิ่งที่เราสนใจคือซ้ายกับขวามันมาชนกันไหมแค่นี้นะครับ โอเคเนาะเพราะฉะนั้นครูเริ่มทำโจทย์ข้อนี้ครับโดยการพิจารณาครับ ลิมิตทางซ้ายครับ ลิมิตของฟังก์ชัน f(x) ครับเมื่อ x ลู่เข้าสู่2ทางด้านซ้ายครับ ลิมิตซ้ายของมันนะครับก็คือลิมิตของฟังก์ชัน f(x) ครับเมื่อ x ลู่เข้าสู่2ทางซ้ายครับลิมิตทางซ้ายของ2ก็คือฝั่งที่โดเมนมันน้อยกว่า2ถูกไหมครับโดเมนที่น้อยกว่า2คือส่วนนี้ถูกไหมลูกน้อยกว่า2เราจะเลือกใช้ฟังก์ชัน f(x) แทนด้วยรูปนี้ครับเพราะฉะนั้นครูต้องแทนด้วย 3x บวก2ครับนี่คือลิมิตซ้ายครับลิมิตซ้ายอย่าลืมว่าลิมิตซ้ายคือ x ลู่เข้าสู่2ทางด้านซ้ายนั่นหมายความว่า x ต้องมีค่าน้อยกว่า2ถูกไหมลูก ซึ่งฝั่งที่มันน้อยกว่า2ครับมันคือฟังก์ชันนี้ครับ ครูก็เลยต้องเปลี่ยนฟังก์ชัน f(x) ของครูครับให้เป็น 3x ลบ2ครับ แบบนี้นะครับ Fx ของครูจะเปลี่ยนไปเป็น 3x ลบ2ครับซึ่งไอ้ 3x ลบ2มันคือฟังก์ชันพหุนามธรรมดาธรรมดานะครับเราก็จะสามารถแทน2เข้าไปได้เลยครับก็กลายเป็น3คูณ2ได้6 6บวก2ก็ได้8ครับ ตอนนี้จบแล้วครับนี่คือลิมิตซ้ายของครูครับลิมิตซ้ายของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x ลู่เข้าสู่2ทางด้านซ้ายได้8ครับ ต่อมาครับ เมื่อพิจารณาลิมิตซ้ายแล้วนะครับอย่าลืมที่จะพิจารณาลิมิตขวาครับ เข้าใกล้2ทางขวาของฟังก์ชัน f(x) ครับ ลิมิตขวาคือโดเมนที่มากกว่า2นะครับอยู่ทางด้านขวาของ2เนาะเราก็ต้องไปเลือกฝั่งที่มันมากกว่า2ครับในที่นี้ก็คือสีเขียวถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องเปลี่ยนฟังก์ชันนี้ให้กลายเป็น ลิมิตนะครับของ x ลู่เข้าสู่2ทางด้านขวานะครับ ของฟังก์ชัน f(x) ของเราก็จะกลายเป็น 2x กำลัง2ครับ นะครับ ครูเปลี่ยน f(x) ให้เป็น 2x กำลัง2ครับ จากนั้นครูก็จะแทน2เข้าไปครับ2กำลัง2ได้4ครับ4คูณ2ก็ได้8ครับ ดังนั้นครับเนื่องจากครับ ครูหาลิมิตซ้ายของฟังก์ชัน f(x) ครับเมื่อ x ลู่เข้าสู่2ทางซ้ายได้ผลลัพธ์เป็น8ครับซึ่งมันดันไปเท่ากับลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x ลู่เข้าสู่2ทางขวาครับ ดังนั้นครับตามทฤษฎีของลิมิตครับซ้ายเท่ากับขวาครูสรุปได้เลยว่าลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x ลู่เข้าสู่2นั้นนะครับ เท่ากับ8ครับ จบแล้วครับ นี่คือการหาลิมิตของฟังก์ชันที่มีรอยต่อครับหรือฟังก์ชันที่นิยามออกมาเป็นช่วงๆครับมีการแบ่งโดเมนออกเป็นส่วนๆครับ นี่เราก็สามารถหาลิมิตได้เช่นเดียวกัน มีคำถามอะไรไหมครับ ถ้าไม่มีแล้วครูขอข้ามไปที่ข้อ B นะครับข้อ B ความยากมันอยู่ตรงนี้ครับโอ้โห ข้อ A ว่าแยกออกมาเป็น2ส่วนนะครับข้อ B แยกมาเป็น2ส่วนแถมไม่พอฟังก์ชันที่อยู่ทางซ้ายของ1กับทางขวาของ1โคตรอุบาทเลยถูกไหมครับหน้าตาไม่น่ารักเลยไม่น่าทำต่อเลยถูกไหมครับแต่เราก็ไม่ต้องกลัวเนาะจะสังเกตว่าโดเมนของฟังก์ชันนี้นะครับไม่ได้เต็มเซตของจำนวนจริงนะ มันเป็นเพียงบางส่วนถูกไหมครับ เราลองมาดูครับหลักการก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมครับโจทย์ถามหาลิมิตของฟังก์ชันที่รอยต่อของฟังก์ชันครับซึ่งรอยต่อของฟังก์ชันนี้ถูกแยกออกเป็น2ชิ้นที่ x เท่ากับ1ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันต้องถามหาลิมิตที่ x เท่ากับ1ครับก็เหมือนเดิมครับครูก็ต้องพิจารณาลิมิตซ้ายครับ ลิมิตของฟังก์ชัน f(x) ครับ เมื่อ x ลู่เข้าสู่1ทางด้านซ้ายครับ ทางด้านซ้ายต้องน้อยกว่า1ถูกไหมครับ เราสนใจที่น้อยกว่า1ครับ น้อยกว่า1คือฟังก์ชันนี้ครับ เพราะฉะนั้นฟังก์ชัน f(x) ของครูก็เปลี่ยนไปเป็น1หารด้วย 3x บวก1ครับ เมื่อ x ลู่เข้าสู่1ทางด้านซ้ายครับ ฟังก์ชันเป็นฟังก์ชันตรรกยะถูกไหมครับ แทน take limit เข้าไปที่ตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนถูกไหมครับ มันก็สามารถหาค่าได้เลย ข้อควรระวังก็คือตัวส่วนต้องห้ามเป็น0ครับ พอแทน1เข้าไปแล้วปรากฏว่าได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น1/4ครับ ไม่ได้เป็น0นี่นะครับ ก็ตอบเท่านี้ครับ นี่คือลิมิตซ้ายของครูครับ ต่อมาครับ มาดูลิมิตขวาบ้างครับ และพิจารณาครับ ลิมิตขวาครับ ลิมิตของฟังก์ชัน f(x) ครับ เมื่อ x ลู่เข้าสู่1ทางด้านขวาครับ เมื่อกี้ f(x) ของเราถูกเปลี่ยนมาเป็นก้อนนี้นะครับ ต่อมาครับ ทางด้านขวาครับ x ต้องมากกว่า1เนาะ ก็ต้องใช้ก้อนนี้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นลิมิตของเราก็จะกลายเป็นลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x ลู่เข้าสู่1ทางด้านขวาของฟังก์ชันนี้ครับ2ลบ square root ของ5ลบ x นะครับ หารด้วย x ลบ1ครับ f(x) ที่อยู่ทางขวาของ1ครับ มันก็จะกลายเป็นฟังก์ชันนี้ครับ มันอยู่ในรูปของ ฟังก์ชันที่มันติดกลนถูกไหมครับ พอติดกลนปุ๊บก็คูณด้วย conjugate ของมันครับ เป็น2บวก square root ของ5ลบ x ครับ หารด้วย2บวก square root ของ5ลบ x ครับ เหมือนเดิมครับ จัดการกับมันต่อเนาะ x ลู่เข้าสู่1ทางด้านขวาครับ ข้างบนครับ มันคือรูปผลต่างกำลังสองเนาะ ก็จะกลายเป็น4ลบ5ลบ x ถูกไหมครับ ข้างล่างครับ ก็จะกลายเป็น x ลบ1คูณกับ2บวก square root ของ5ลบ x ครับ <coughs> ลองดูครับ ข้างบนครับ มันจะได้ออกมาเป็น ถ้าครูแทนค่าเข้าไปเนาะ มันจะได้เป็นลบ1บวก x ถูกไหมครับ แต่ข้างล่างเรามี x ลบ1ถูกไหมครับ ครูก็ต้องดึงลบออกมาครับ กลายเป็น x ลบ1เนาะ หารด้วย x ลบ1คูณกับ2บวก square root ของ5ลบ x ครับ งงไหมครูข้ามขั้นตอนแบบนี้งงไหมครับ4ลบ5ได้ลบ1ถูกไหมครับแล้วก็เอาลบคูณเข้าไปที่ x มันจะกลายเป็นลบ1บวก x ถูกไหมครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ขอโทษขอโทษขอโทษครูผิดเอง ขอโทษขอโทษครูผิดเองนะครับลบ1บวก x มันก็คือ x ลบ1มันเป็น x ลบ1อยู่แล้วนะครับนักเรียน ครูงงเองนะครับมันเป็น x ลบ1อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัดเลยนะครับ x ลบ1ตัดกับ x ลบ1เนาะ มันก็จะเหลือแค่ลิมิตของ x ลูกเข้าสู่1ทางด้านขวาครับของฟังก์ชันนี้ครับ1หารด้วย2บวก square root ของ5ลบ x ครับจากนั้นครูก็แทน x เท่ากับ1ลงไปเลยเนาะก็จะกลายเป็นเศษ1ส่วน4ครับ จบแล้วครับ ดังนั้นครับ ลิมิตของฟังก์ชัน f(x) ครับเมื่อ x ลูกเข้าสู่1นะครับจะเท่ากับ1ส่วน4ครับอันนี้ครูสรุปก่อนเนาะเพราะฉะนั้นครูต้องอ้างเหตุผลครับ เพราะว่าครับลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x ลูกเข้าสู่1ทางซ้ายนะครับมีค่าเท่ากับ1ส่วน4และไปเท่ากับลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x ลูกเข้าสู่1ทางขวาครับ ก็จะจบข้อนี้เช่นเดียวกัน ถ้านักเรียนไม่เชื่อนักเรียนลองไปพลอตกราฟดูนะครับเราจะพบว่า ฟังก์ชัน2ฟังก์ชันเนี่ยครับที่ x เท่ากับ1มันมาต่อกันครับคือด้านซ้ายมันจะเป็นอะไรไม่รู้ครับแต่พอมันมาชนกับด้านขวามันจะมาต่อกันที่ x เท่ากับ1ทันทีครับ ฟังก์ชันนี้ถึงแม้จะแยกออกเป็น2ชิ้นแต่มันก็มาต่อกันที่ x เท่ากับ1ครับ สังเกตนะครับลิมิตนอกจากเราจะหาค่าไปแล้วนะครับเรายังสามารถบอกได้ว่าค่าของฟังก์ชัน2ฟังก์ชันเนี่ยครับมันมีค่าเท่ากันที่จุดจุดหนึ่งหรือเปล่านะครับถ้ามันมีค่าเท่ากันที่จุดจุดหนึ่งนะครับมันจะมีค่ามหาศาลเลยกับความหมายของสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในธรรมชาติครับเวลาลิมิตค่าเข้าใกล้ค่าใดค่าหนึ่งหรือตัวเลขที่มันเป็นตัวเลข constant ตลอดกาลเนี่ยครับมันเป็นสิ่งที่นักคณิตศาสตร์หรือนักวิทยาศาสตร์ต้องการเพราะมันคือจุด stability ของระบบนะครับ ข้อนี้มีคำถามไหมครับ ถ้าไม่มีแล้วครูขอไปต่อเลยนะครับไปดูที่ตัวอย่างต่อมาครับ เอ๊ะ ตัวอย่างนี้ครับ f(x) ของเราเท่ากับ absolute ของ x ลบ2หารด้วย x ลบ2ครับเมื่อจงหาลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x เข้าใกล้2ครับ แต่คำถามคือ มันไม่ได้อยู่ในตระกูลของฟังก์ชันที่ติดแอปที่มันแบ่งออกมาเป็น2ช่วงนี่นะครับแต่จริงๆแล้วเมื่อไหร่ก็ตามครับที่มี absolute นั่นหมายความว่ามันถูกแบ่งแยกออกเป็น2ส่วนตั้งแต่แรกแล้วครับ หมายความว่าไงครับลองมาดูพิจารณาฟังก์ชันนี้ก่อนเนาะ พิจารณาฟังก์ชันนี้ครับ ฟังก์ชัน f(x) ครับ เท่ากับ absolute ของ x ลบ2หารด้วย x ลบ2ครับ แท้ที่จริงแล้วฟังก์ชันนี้ครับ ถูกแยกออกเป็น2ส่วนครับสองส่วนยังไงครับ เมื่อมันมี absolute เนาะ ข้างบนครับ มันจะเท่ากับ x ลบ2หารด้วย x ลบ2ครับ เมื่อ x ลบ2ตัวนี้มากกว่าหรือเท่ากับ0ครับ สังเกตนะครับอีตัว f ตัวนี้ลูก f จะเท่ากับบวก f ครับ เมื่อ f ตัวนี้มันมากกว่าหรือเท่ากับ0ถูกไหมครับ ในขณะที่นะครับไอตัวนี้ครับ มันจะเท่ากับลบ f ครับ เมื่อเรารู้ว่า e f ข้างใน f ตัวนี้ครับ มันน้อยกว่า0ครับ แสดงว่าฟังก์ชันนี้ถูกแบ่งแยกที่ค่าใดค่าหนึ่งตั้งแต่แรกแล้วครับ เป็นฟังก์ชันที่ถูกนิยามออกเป็น2ส่วนครับ โดยการแบ่งโดยใช้สัญลักษณ์ absolute ครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ฟังก์ชัน f(x) ของครูตัวนี้นะครับ ซึ่งมันแฝงด้วยรูปนี้ครับ x f ของ x ลบ2หารด้วย x ลบ2นะครับ แท้ที่จริงแล้วมันแยกออกเป็น2ส่วนครับ คือ x ลบ2หารด้วย x ลบ2ครับ เมื่อ x ตัวนี้มากกว่าหรือเท่ากับ2ครับ กับเท่ากับลบของ x ลบ2หารด้วย x ลบ2เมื่อ x ตัวนี้น้อยกว่า2ครับ นะครับ ฟังก์ชันนี้ถูกแบ่งออกเป็น2ส่วนครับ ที่ x เท่ากับ2ครับ คำถามคือ เราจะตัดเลยไหมคำตอบคืออย่าเพิ่งตัดนะครับ ตราบใดก็ตามที่เรายังไม่ได้ใช้ เราไม่ได้เช็คว่ามันเป็นรูป indeterminate form หรือเปล่านะครับ ห้ามตัดมาเด็ดขาด การจะตัดกันได้นะครับ มันจะต้องใช้รูป indeterminate form เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นครูก็เริ่มครับ พิจารณาลิมิตซ้ายครับ ลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x ลู่เข้าสู่ 2 ทางด้านซ้ายครับ ฟังก์ชัน f(x) ของครูก็จะกลายร่างกลายเป็นนะครับ ทางด้านซ้ายของ 2 ก็คือ ลบของ x ลบ2หารด้วย x ลบ2ครับ นะครับนักเรียนสังเกตอย่างหนึ่งครับ เวลาที่ครูจะใช้ การตัดหรือว่าอะไรก็ตามนะครับ มันต้องอยู่ในรูปของสัญลักษณ์ของลิมิตเท่านั้นนะครับ เราจะไปตัดโดยลำพังไม่ได้ครับ เพราะถ้าเราตัดไปเลยเนี่ยโดเมนของมันจะหายไปตั้งแต่แรกเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเจอรูปฟังก์ชันไม่ใช่ว่าจู่ๆเราจะตัดแบบสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะครับ ต้องเอามันมาเข้าลิมิตก่อนนะครับ เพราะทฤษฎีลิมิตมีรองรับว่าเราสามารถที่จะตัดมาได้นะครับ พอแทน 2 เข้าไปปุ๊บปรากฏว่าข้างบนคือลบ0ข้างล่างคือ0ครับลบ0มันก็คือ0นั่นแหละนะครับ มันอยู่ในรูปของ0ส่วน0ครับ แบบนี้เราค่อยตัดครับ ตัดได้แล้วนะครับ มันก็จะคือนะครับลิมิตของ x ลู่เข้าสู่ 2 ทางด้านซ้ายครับ ของลบ1ครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับลบ1ครับ ลิมิตของค่าคงตัวเท่ากับค่าคงตัว <coughs> ขอย้ำนะครับ เราจะตัดกันได้ก็ต่อเมื่อนะครับ เรามั่นใจว่ามันคือรูป indeterminate form เท่านั้น ถ้ามันไม่ใช่รูป indeterminate form ห้ามตัดเด็ดขาดนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเลขมันจะหายไปนะครับ ระวังด้วยเนาะ อีกอันหนึ่งครับ และพิจารณาลิมิตขวาครับ ลิมิตของฟังก์ชัน f(x) ครับ เมื่อ x ลู่เข้าสู่ 2 ทางด้านขวาครับ มันก็คือลิมิตของ x ลู่เข้าสู่ 2 ทางด้านขวาครับ ของทางด้านขวาของ 2 ก็คือ x ลบ2หารด้วย x ลบ2ครับพอแทน 2 เข้าไปแล้วเกิดอะไรขึ้น0ส่วน0ครับ เป็น indeterminate form อีกแล้วครับ เพราะฉะนั้นตัดมันได้แล้วครับ เพราะมันเป็นรูป indeterminate form เนาะ แล้วมันก็จะกลายเป็นลิมิตของ x ลู่เข้าสู่ 2 ทางด้านซ้ายครับ ของฟังก์ชันที่เท่ากับ 1 ครับ ซึ่งเท่ากับ 1 ครับ อ้าว ลิมิตซ้ายได้ลบ1ลิมิตขวาได้ 1 ครับ จบเลยนะครับ เนื่องจากครับ ลิมิตของฟังก์ชัน f(x) ครับ เมื่อ x ลู่เข้าสู่ 1 ทางด้านซ้าย มันไปเท่ากับลบ1ครับ ซึ่งไม่เท่ากับ 1 ที่เป็นลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x ลู่เข้าสู่ 1 ทางด้านขวาครับ ลิมิตซ้ายกับขวาไม่เท่ากันครับ จบเลยครับ ดังนั้นลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x ลู่เข้าสู่ 1 นั้น หาค่าไม่ได้ครับ แชมป์ครับ ช่วยพอดกราฟของฟังก์ชันนี้ให้ครูหน่อยครับ
ครูครับมันต้องเป็นลู่เข้าสู่สองหรือเปล่าครับ
อ๋อโอเคครับ เอาหนึ่งมาจากไหนเนี่ย ขอบคุณครับแชมป์ ลู่เข้าสู่2ทางซ้าย ลู่เข้าสู่2ทางขวา อันนี้ครูเขียนผิดเยอะเลยเนาะ ขอโทษนะครับ โปรดให้อภัยครูตัวน้อยๆคนนี้นะครับ แชมป์ช่วยพอดกราฟให้ครูหน่อยครับ กราฟของฟังก์ชันนี้นะครับ แล้วก็เอาลงในกลุ่มแชทใน Facebook เลยครับ ถ้าสิ่งที่เราทำมามันถูกต้องนะครับ กราฟมันจะต้องไม่ต่อที่ x เท่ากับ2ครับ อย่างที่แชมป์ส่งรูปไปนะครับ เราจะสังเกตเห็นได้ว่ากราฟของฟังก์ชันนี้นะครับ ด้านซ้ายมันเท่ากับลบ1แต่ด้านขวามันเท่ากับ1เห็นไหมครับ มันไม่ได้ต่อกันที่ x เท่ากับ2เห็นป่ะ เพราะฉะนั้นลิมิตซ้ายกับลิมิตซ้ายของฟังก์ชันนี้ที่ลบ1นะครับ เอ้ยที่ ลิมิตซ้ายที่2นะครับ มันเท่ากับลบ1ลิมิตขวาที่2มันได้เท่ากับ1เนาะซึ่งมันไม่เท่ากันครับ พอมันไม่เท่ากันปุ๊บ มันก็จะหาค่าไม่ได้เอง ต่อมาครับครูฝากการบ้านของวันนี้นะครับ เดี๋ยวครูต้องไปแล้วนะลูกนะครูจะขอฝากงานพวกเรานิดนึงนะครับ อยากให้ลองกลับไปทำดูนะครับ ในช่วงเวลาที่เหลืออยู่อีกประมาณเกือบ 20 นาทีนะครับ กับวันนี้นะครับ เพื่อที่เราจะได้เอาการบ้านที่พวกเราทำคืนนี้ครับ กลับมาคุยกันในคาบวันพรุ่งนี้นะครับ เราไปดูว่าเราทำได้ไหม เราติดขัดอะไรหรือเปล่านะครับครูฝากการบ้านไว้ 3 ข้อนะครับ ข้อแรกนะครับก็คือข้อ 1.1 ครับ ข้อ 1.3 ครับ และก็ข้อ 5 ครับ 3 ข้อนี้นะครับทำลงในกระดาษรายงานนะครับ ยังไม่ต้องส่งครูใน Google Classroom นะครับ เขียนโจทย์ด้วยปากกา แสดงวิธีทำด้วยดินสอนะครับ ลงในกระดาษรายงานเนาะแล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ครูจะมาเฉลยให้ฟังใน 3 ข้อนี้นะครับ แล้วดูว่าพวกเราทำได้ไหมนะครับทำไม่ได้เราจะได้แก้วันพรุ่งนี้เลยนะครับ เราติดขัดตรงไหน แต่ขอย้ำว่าพวกเราต้องทำมาในช่วงเวลา 20 นาทีที่เหลืออยู่กับ ทำเป็นการบ้านนะครับ ถ้าพวกเราเข้าใจสิ่งที่ครูสอนไปวันนี้ มันก็ไม่น่าจะยากนะครับทำข้อที่ทำได้ไปก่อนนะครับ สังเกตนะครับ ในข้อ 5 บอกใบ้ให้นิดหนึ่งนะครับลิมิตข้อไหนที่เราต้องทำลิมิต ทุกคนดูข้อ 5 นิดหนึ่งครับ ข้อ 5 ฟังก์ชันนี้มีรอยต่อที่ 3 ถูกไหมครับคำถามคือ ลิมิตของฟังก์ชันที่โจทย์ถามหาในข้อนี้มีลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 3 ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้-1ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 0 แล้วก็ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 4 คำถามคือ ลิมิตที่ค่า x เข้าใกล้อะไรครับ ที่เราต้องเช็คลิมิตซ้ายกับลิมิตขวาครับ
เอเข้าใกล้สามครับ
แล้วที่อื่นๆล่ะลูก
ไม่จำเป็นนะครับ
ไม่ใช่ไม่จำเป็นครับ ไม่ต้องเลยถูกไหมครับ ไม่ต้องเช็คลิมิตซ้ายกับลิมิตขวาเลยไอ้พวกนี้ครับ เดี๋ยว mark ไว้นิดนึงนะครับ อันนี้ ไม่ต้องหา ลิมิตซ้าย และลิมิตขวาเลยครับ แต่อันนี้ครับต้องหาครับ เพราะว่าปัญหาคือมันอยู่ที่รอยต่อถูกไหมครับ เพราะรอยต่อมันณรอยต่อเนี่ยซ้ายมันอย่างขวามันอย่าง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องพิสูจคือซ้ายกับขวามันเท่ากันหรือเปล่า ถ้าซ้ายกับขวามันเท่ากันปุ๊บเราสรุปได้ว่าลิมิตณจุดๆนี้หาได้นะครับ แต่เรามาดูครับถ้าลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์เป็นยังไง อันนี้เฉลยเลยแล้วกันเนาะลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ ครูไม่ต้องทำลิมิตซ้ายลิมิตขวาเลยครับครูรู้ว่าศูนย์มันอยู่ในซีกนี้ครับ ศูนย์มันอยู่ในช่วงที่น้อยกว่า3ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นครูก็แค่แทนค่าเป็นลิมิตของ x ลูกเข้าสู่ศูนย์ของฟังก์ชันนี้ครับ x กำลังสอง มันก็คือเอาศูนย์เข้าไปแทนที่ x ครับคำตอบก็คือศูนย์ครับจบละแค่นี้เอง นะครับ เพราะมันไม่ได้อยู่ที่รอยต่อไงนะครับ ถึงแม้จะถามหาเยอะแต่ว่า เราจะเช็คลิมิตซ้ายกับลิมิตขวาที่รอยต่อเท่านั้นครับ ถ้าอันไหนก็ตามที่มันไม่ใช่รอยต่อเราจะไม่ต้องหามันเลยนะครับ โอเคไหมครับ มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ถ้าไม่มีแล้ววันนี้ครูขออนุญาตปล่อยก่อนนะครับ ลองไปทำแบบฝึกหัดดูนะครับ แล้วก็ถ้าติดขัดตรงไหนก็เดี๋ยวถามหลังจากนี้ก็ได้นะครับ โอเคครับ วันนี้ไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ